ใครยังไม่ได้รับเงิน 10,000 บาทเฟส 2 ลองทำตามนี้คุณอาจจะมีโอกาสได้เงินนะครับ ข่าวสตางค์มีเดียในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ มีพี่น้องหลายคนเลยนะครับที่เป็นแฟนรายการช่องสตางค์มีเดียเนี่ยอยู่ในสิทธิ์ของเฟส 2 ก็คือผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนบนแอปทางรัฐนะฮะแล้วก็ไม่ได้มีคุณสมบัติอยู่ในเฟสแรกนะครับ คุณยังไม่ได้รับเงินในเฟส 2 เนื่องจากว่าในการโอนเงินรอบปกติเนี่ยเกิดปัญหาในเรื่องของการเกิด ผูกบัญชีพร้อมเพย์ไม่สำเร็จหรือว่ามีปัญหาในการผูกพร้อมเพย์อะไรก็ตามนะครับ หากคุณไปแก้ไขเรื่องของการผูกบัญชีได้แล้วเสร็จเนี่ยภายในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ คุณก็มีโอกาสที่จะได้รับเงิน 10,000 บาทเฟส 2 เป็นเงินสดนะครับ หลังจากที่ไทม์ไลน์นะครับได้มีการเปิดให้แก้ไขบัญชีพร้อมเพย์ภายในวันที่ 25 กุมภาพันธ์แล้วใช่ไหมครับ วันที่ 26 กุมภาพันธ์จะเป็นการประกาศผล และวันที่ 28 กุมภาพันธ์จะโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ของคุณ ซึ่งการโอนในครั้งนี้นะครับเป็นการโอนเงินรอบเก็บตกในรอบแรก ส่วนใครที่ไม่สามารถแก้ไขหรือว่าแก้ปัญหาในการผูกบัญชีพร้อมเพย์ได้ทันภายในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ หลังจากนี้เนี่ยถ้าหากว่าคุณไปแก้ไขนะครับ คุณก็จะได้รับเงินอีกทีในรอบต่อไปคือวันที่ 28 มีนาคมตอบชัดนะครับ ซึ่งการโอนรอบเก็บตกจะมีแค่ 3 ครั้ง 28 กุมภาพันธ์ 28 มีนา และ 28 เมษา หลังจากนี้ถ้าหากว่าคุณยังแก้ไขไม่ทันนะครับ รัฐบาลก็จะตัดสิทธิ์คุณ และถือว่าคุณไม่ประสงค์ที่จะได้รับเงินดิจิทัลนั่นเอง ดังนั้นใครที่มีปัญหาในเรื่องของการผูกบัญชีพร้อมเพย์เนี่ยรีบไปแก้ไขให้ทัน ภายในวันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้จะได้รับเงินในสิ้นเดือนนี้นะครับ ตอบเคลียร์ชัดนะ ใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาถามใต้ล่างได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ